เฮ้ย
รถสตาร์ท
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวขึ้นรถก่อน
เอ้า อย่าไปขึ้นดิ
เราอาจจะต้องตามรถไปหรือเปล่าเฮ้ย
ขึ้นรถขึ้นรถเฮ้ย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 เพื่อน
ขึ้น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 เอา
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยตามไปช่วยเพื่อนแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ยไฟมันมืดแล้วออกไม่ได
เฮ้ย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 เหี้ย
้เฮ้ยกูออกไม่ได้
ผมมีเข้าบ้านผมมีเข้าบ้านเร็ว
เฮ้ย เข้
ๆขับอยู่วันนี้
าบ้านแล้วปิดไฟเข้าบ้านแล้วปิดไฟ
เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเอาระเบิด
กูเปิดไฟผมมีเปิด ผมมี
เปิดแล้วปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ผมมีกูติดมีกูติด
กูปิดเองกูปิดเอง
เฮ้ยมองเฮียอะไรไม่เห็นเลยมันเอากูไปไหนไม่รู
แอบใต้เตียงกูแอบใต้เตีย้ง
มันเอาไปไหนไม่รู้
ลาก่อนนี้เฟรม ปิดไฟหนึ่งอาจจะเช้าอะ
โว้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โห เอากูตายไปเนี่ยถ้ามึงเปิดกูตายนะมึงอย่าเปิดนะไอ้เหี้ยคนขับโง่มึงอย่าเปิดนะ
กูอยู่ในตู้ผมมีกูอยู่ในตู้
แล้วมันบอกให้เราปิดไฟด้วยไงประเด็น
มึงอยากรู้ไหมกูเจออะไร
เจออะไร
เจออะไร
เดี๋ยวกูเปิด live stream ให้ดูไอ้เหี้ย
เจอแล้วตอนนี้ อยากรู้ยิ่งเดิน
เฮ้ยเสียงเพลง
ว้า
เออก็แดกอะ
เกิดที่อะไร
ตายแล้ว ไม่ทันแล้ว
ตายแล้ว
มันไอ้เหี้ยรถมันปิดไม่ให้กูออกเลยไอ้เหี้ยมันเอากูไปฆ่า
อย่าขึ้นรถ